อภินิหารตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิม เมื่อพ.ศ. 2480 ปลายปี หลวงพ่อจันทร์ได้ขอร้องให้ข้าพเจ้า เดินทางเข้ากรุงเทพกับท่าน โดยท่านได้เอาจดหมายจากวัดราชบพิตรในนามคณะกรรมการจัดการหล่อรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์มานิมนต์ท่านไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดนั้น ท่านบอกกับข้าพเจ้าว่า ท่านอาจารย์หรือหลวงพ่อเดิมได้รับนิมนต์ด้วยเหมือนกัน และได้เรียกท่านไปที่วัดหนองโพ พร้อมทั้งฝากให้ช่วยเรียนพระเถระชั้นผู้ใหญ่ และคณะกรรมการด้วยว่า ท่านเป็นพระบ้านนอก จะไม่ค่อยถนัดในการลงไปกรุงเทพ ขอส่งแผ่นฝาบาทลงอักขระไปร่วมหล่อรูป และวัตถุมงคลด้วย เพื่อแสดงความคารวะต่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ที่ได้ทรงสิ้นชีพิตักษัยไปแล้วนั้น หลวงพ่อจันทร์ท่านจึงได้นำเอาตะกรุดฝาบาทติดตัวลงไป ข้าพเจ้าจึงติดตามหลวงพ่อจันทร์ลงมากรุงเทพ เพื่อร่วมงานพุทธาภิเษกที่วัดราชบพิตรในครั้งนั้น วันงานมาถึง วันที่เท่าไหร่ข้าพเจ้าจำไม่ได้แล้ว ถึงรอบของหลวงพ่อจันทร์เข้านั่งปรก ข้าพเจ้าถือย่ามตามเข้าไปส่ง บรรยากาศในพิธีนั้นเยือกเย็น คณะกรรมการได้ให้ตำรวจและสารวัตรทหารเข้ามารักษาการ เพื่อไม่ให้มีการเฮลาโลเข้าไปกวนใจพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธี การเข้าออกของพระเกจิอาจารย์นั้น จะให้เข้าออกทางประตูที่จัดไว้ให้เป็นพิเศษ หาไม่แล้วท่านจะได้รับความลำบากมาก หลวงพ่อจันทร์ได้นำเอาตะกรุดฝาบาทของหลวงพ่อเดิมหย่อนลงไปในเบ้าหลอมด้วย จากนั้นจึงเข้าไปนั่งปรก เวลาล่วงเลยไปจนถึงเย็น ก็ครบรอบที่หลวงพ่อจันทร์จะออกจากการนั่งปรก พลันก็มีเสียงเอะอะภายนอกว่า ในเบ้าหลอมมีตะกรุดดอกหนึ่งไม่ยอมละลาย ช่างทองได้พยายามเขี่ยแล้วเขี่ยอีก น่าหนักใจเป็นตะกรุดฝาบาทเสียด้วย พระอาจารย์หลายๆองค์ได้ให้ลูกศิษย์ไปดูตะกรุด ก็ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ หลวงพ่อจันทร์ดูเหมือนจะนึกได้ จึงชวนข้าพเจ้าไปดู ที่เบ้าหลอมอันร้อนแรงนั้น เมื่อมองลงไป ก็เห็นตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิม ที่หลวงพ่อจันทร์ได้ใส่ลงไปยังลอยฟ่องอยู่ หลวงพ่อจันทร์จำได้แม่นยำ เพราะที่มุมของตะกรุดมีรอยตัดบนมุม ทั้งยังมองเห็นรอยจานอักขระและตาตารางที่กดจานนูนออกมาชัดเจน หลวงพ่อจันทร์ถึงกับอุทานออกมาว่า พระคุณอาจารย์ กระผมไม่ได้บอกกล่าว ท่านได้ให้ช่างทอง เอาเครื่องมือคีบเอาตะกรุดขึ้นมาเหนือเบ้าโลหะที่หลอม ข้าพเจ้าเห็นท่านนั่งลงบนพื้น กราบลงไปตรงเบ้าหลอม ด้วยอาการอันเคารพ ท่านพึมพำตะคู่หนึ่ง จึงให้ท่านสุมทอง ปล่อยตะกรุดลงไปในเนื้อทอง ข้าพเจ้าชะโงกมองขนลุกสู้ ตะกรุดฝาบาทดอกนั้น ยุบตัวแวบเหมือนกระดาษถูกไฟ เผารวมกับเนื้อทองในทันทีทันใด นับว่าเป็นอภินิหารของตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ